สวัสดีค่ะ วันนี้เป็กกี้พาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำฮ่องเต้นะคะ อย่าเผลอสั่งพิเศษเด็ดขาดนะคะ ได้เยอะมาก ไปกินกันเลยค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ อันนี้สั่งเส้นเล็กต้มยำนะคะ อันนี้จะเป็นเกาเหลานะคะ แบบได้เยอะมาก อย่าเผลอสั่งพิเศษนะคะ เพราะว่าธรรมดานี้ก็กินไม่หมดแล้วค่ะ นี่นะคะ สุดยอด มาชิมกันดีกว่าก๋วยเตี๋ยวในตำนานนะคะ เดี๋ยวไปกี้นี่นะคะ น้ำตาล เยอะมาก น้ำตาล พริกนี้ไม่ใส่นะคะ เพราะมันเผ็ดแล้ว แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึง น่าจะนัวแล้ว แค่นี้ค่ะ ปรุงแค่นี้ โห เส้น โอ้โห ดูหมู ดูชิ้นหมูนะคะ ดูหมูนะคะ ที่ได้ ได้เยอะมากนะคะ นี่นะคะ หมู เย่อันนี้ไฮไลท์เลย ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวห้ามพลาดเด็ดขาด พริกกับกะปินะคะ อ่ะ เอามาชิมกันดีกว่าว่า โอเค เรามากินกันเลย อืมก๋วยเตี๋ยวนะคะ ห้ามขาดผักหมูหมักอร่อยมาก หมูนุ่ม พริก ถ้าใครอยากมากินก็นี่ค่ะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนมารีพิทักษ์นะคะ ตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ อิ่มมากจะไม่กินข้าวไปอีกสองอาทิตย์นะคะ เพราะว่าอิ่มมากเลยได้เยอะมาก ถ้าใครอยากมากินก็แวะมาได้นะคะ อยู่ตรงข้ามโรงเรียนมารีพิทักษ์ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าแป็กกี้จะพากินที่ไหน ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ที่ช่องตาฮักมิวสิคอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะคะ บ๊ายบาย อิ่ม